เปิดมาก็ตึงเปียเลยเพลงโคตรจ้าบ เชี่ยนี่หนอน เชี่ยหนอนร้าย หนอนหรือกูวะหน้าตาเหมือนกูเลย การเล่นมันการเล่นมันให้กดปุ่มนี่วะ ผมลองหน่อยดิ เฮ้ย เชี่ยแม่งหนอนมันเดินงี้เหรอรู้เลย เฮ้ยเชี่ยแม่ง หนอนว่าใครเดินงี้วะเหี้ยโคตรจ้าบอะ ครับลงครับไป <coughs> เชี่ยแม่งด่านเล่นโคตร easy จะเป็นยังไงอ่ะเฮ้ย ไม่มีการต่อตัวด้วยว่ะแม่งแดกแอปเปิ้ล เอ้ยจะเป็นเป็นต้องต้องเป็นไข่มันโคตรเฟี้ยวเลยนะ แดกเข้าไปครับจังหวะนี้ เออ เป็นง่ายง่ายไม่ยากไม่ยากเฮียเจโก อ่ะโหด่านสองง่ายจัด ชนะแล้วด่านที่สามครับจัดไป อันนี้มันอันอันนี้มัน ใช่ไหมให้แดกแอปเปิ้ลข้ามเนี่ยเออได้ป่าวะ โอ้ easy อ่ะเออคิดว่าจะไม่รอดแล้วนอนนอนเฮียอะไรดูรอลอยอากาศ นอนเฮียอะไรลอยในอากาศเราโคตรเฟี้ยวอ่ะ ต่อไปครับด่านที่สี่สี่หรือสามเนี่ย อันนี้มันให้ มีแอปเปิลอยู่ในนี้หนึ่งลูกด้วยเฮ้ย ต้องไปไงวะ ลอง แดกไปแล้ว ได้ กูขึ้นได้ ถอยหลังได้ไหมวะ ไอ้เย้ยกูติด ดีเลย <coughs> อันนี้น่าจะให้ไปด้านบนว่ะเฮียด่านสามเล่นกูแล้ว เอา เฮ้ยนี่กูติดจริงนะเนี่ยไปไม่เป็นวะ ติดครับ กูติด เชี่ยเกมดอนเล่นกูแล้ว เกมดอนเล่นแล้ว รีอีกรอบ มันผ่านยังไงวะ มันไปไม่ได้ เฮ้ยนี่นี่แค่ด่านสี่นะ ขอลอง ไม่ได้ กูติดอีกแล้ว เจอเกมดอนเลยแล้วครับทุกคนสมองไอคิวอะไรดีกว่ากูไม่ช่วยไม่ได้เลย เกม ไม่ผ่านยังไงวะ อ๋อ เฮียกูฉลาดแล้ว โอเคกูผ่านแล้วเฮียกูฉลาดแล้วเฮีย ไม่กว่าจะผ่านได้รีไปสี่ห้ารอบอะโคตรกุตีอะโคตรมึนเลย กูผ่านแล้วต่อไปด่านที่ห้ามาเจอกันหน่อยดิ ด่านสี่เสียเสียหมาไปแล้วรอบหนึ่ง ไม่ได้ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ดีกูฉลาดขึ้นละ ฉลาดขึ้นแล้วเว้ย ฉลาดขึ้นแล้วเฮียแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ เรียบร้อย ชิวๆครับไม่ได้ยากกว่านี้ไหมอ่ะ อันที่หก นี่ชิวสบายเงี้ย เรียบร้อยครับชิวครับ <laughs> ชิวจัดโดนแล้วกูรีเกม <coughs> มันต้องมางี้เอ้ยอย่ากูฉลาดอ่ะ ไม่ใช่ปะ ไม่ใช่ปะทุกคน กูรู้แล้วรู้แล้วว่าทำไง ดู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 ไว้ดูไว้ นี่เอาดิ กูเป็นหนอนที่มี ไอ คิว สองร้อยเว้ย กูเป็นหนอนที่มี ไอ คิว สองร้อย กูจะหลาดกูสมองใหญ่ เป็นหนอนไม่ใช่เป็นหนอนธรรมดา นี่มาวันนี้กูเอาจริงว่ะ easy ผ่านแล้วครับ ชิวๆมาต่อกันที่ด่านที่แปด อันนี้เฮ้ยอันนี้ผมไปไม่เป็นว่ะ ผมผมว่าตรงนี้ชัวร์กูร่วง ไม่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  เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ไปไม่เป็นจริง ไอ้เหี้ย มันต่างกันไงวะ ในที่สุดกูก็ผ่าน เหี้ยเกมนี้แม่ง โหดดันเพศ ไปได้ขนาดนี้แล้วแล้วนี่ด่านนี้ เฮ้ยได้ รอบนี้กูมาไวว่ะ เชี่ยไม่กูไปดันไปตั้งนาน ไอ้เหี้ยมันจะได้อยู่แล้วแต่สมองกูมันโง่เกินไปที่จะทำให้มันผ่านได้ เออดีได้แล้วผ่านแล้ว
เอาทุกคนนั่นนี่งูมันจะออมไข่ได้ยังไงวะตัวมันนิดเดียวเองเห็นมาผมว่าไม่น่าจะออมดีนะไม่นี่อย่าเข้าเลยนะเด็กๆนะ กว่าขนาดนั้นเชียวเราว่าออกไปได้ยังไงมาไม่อยากจะเชื่อเลยเอาทุกคน เอาทุกคนเอาทุกคนเอาทุกคนอันนี้งูมันจะออกไข่ได้ไงวะ ขอไข่นะเด็ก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 